ราชูปถัมภ์ครั้งที่ 16 ณ ศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกกำธนสินธวานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ มอบรางวัลพระราชทานเทพทอง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่าน เป็นนักจัดรายการท่านมีสถานีวิทยุอสของพระองค์ท่านเองก็กราบบังคมทูลท่านว่าเราอยากจะมอบรางวัลให้แก่บรรดาองค์กรดีเด่นนักวิทยุใจเสียงดีเด่นโทรทัศน์ดีเด่นและผู้ที่ช่วยเหลือการจัดงานก็ได้กราบบังคมทูลมีหนังสือผ่านทางสำนักราชเลขาขึ้นไปพระองค์ก็เห็นว่าดีมากเพราะว่าท่านก็ต้องการจะให้กำลังใจแก่สื่อมวลชนในด้านวิทยุโทรทัศน์แล้วก็องค์กรต่างๆที่ช่วยเหลือชาติบ้านเมืองพร้อมทั้งผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จึงได้จัดงาน พระราชทานรางวัลเทพทองขึ้นนี่เป็นครั้งที่ 16 แล้วนะครับ
ผมในนามของรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ได้รับพระราชทานรางวัล ในนามองค์กรดีเด่นก็รู้สึกภูมิใจดีใจ และก็คิดว่าเป็นสิ่งที่กรมประชาสัมพันธ์จะได้พัฒนาแนวทางการทำงานตามวิสัยทัศน์ของกรมประชาสัมพันธ์ที่ว่ากรมประชาสัมพันธ์ ได้รับความเชื่อถือด้านข่าวสารเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศครับ